สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนุกในช่องครูนุกสอนเลขอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุกจะมาแนะนำวิธีการสร้างรหัสผ่าน เพื่อใช้ในการเข้าห้องสอบนะคะ หรือรหัสผ่านในการเข้าสอบใน Google Form นะคะ ซึ่งเราสามารถสร้างรหัสผ่านหรือไม่สร้างรหัสผ่านก็ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะสร้างรหัสผ่านก่อนที่นักเรียน หรือใครก็ตามเข้าทำแบบทดสอบหรือว่าแบบสอบถามต่างๆ ก็สามารถสร้างรหัสผ่านได้นะคะ ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีการครูนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับอันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเข้ามาในไดรฟ์ปกติ แล้วก็สร้าง Google Form นะคะ อันนี้ครูนุกเข้ามาใน Google Form อันใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราสร้าง Google Form ขึ้นมาแล้ว ให้เราเปลี่ยนชื่อแบบฟอร์มของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนตรงด้านบนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบปลายภาค หนึ่งทับสองห้าหกสี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะมาสร้างรหัสเข้าสอบนะคะ รหัสเข้าสอบอันดับแรกเลยนะคะ เราก็มากดที่ตรงคำถามอันแรกนะคะ แล้วเราก็จะสร้างคำถามที่หนึ่ง เป็นคำถามว่ารหัสเข้าสอบ รหัสเข้าสอบนะคะ ส่วนตัวเลือกหรือว่าคำตอบของเราจะเลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะคะ เมื่อเราเลือกเป็นคำตอบสั้นๆเรียบร้อยแล้ว ให้เรามากดคำว่าจำเป็นให้ขึ้นเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ หรือว่าให้ตัววงกลมมาอยู่ฝั่งขวาแบบนี้นะคะ เมื่อเรากดเปิดคำว่าจำเป็นเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาที่จุดสามจุดข้างๆตรงสีม่วงนะคะ กดหนึ่งครั้งแล้วเราเลื่อนลงมาที่คำว่าการตรวจสอบการตอบกลับนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในนี้แล้วนะคะ เราก็จะเลือกว่ารหัสเข้าสอบเราจะใช้เป็นตัวเลขนะคะ เดี๋ยวคุณนุกก็จะเลือกเป็นตัวเลข แล้วก็ตรงอันที่สอง ครูนุ๊กจะเลือกคำว่าเท่ากับ ก็คือจะต้องเป็นตัวเลขตามที่ครูนุ๊กได้กำหนดเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถเข้าทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครูนุ๊กจะมาสร้างเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวครูนุ๊กจะสร้างเป็นรหัสเข้าสอบเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ง่ายๆก่อนนะคะ ที่สำคัญเลยเราจะต้องจำได้นะคะว่ารหัสเข้าสอบคือรหัสอะไร แต่ถ้าเราจำไม่ได้เราก็สามารถเข้ามาดูได้อีกครั้งนะคะ ส่วนตรงนี้คำว่ากำหนดข้อความแสดงข้อผิดพลาดเองหมายถึงให้เรากำหนดข้อความเมื่อผู้ตอบแบบทดสอบหรือว่าตอบคำถามตรงรหัสเข้าสอบผิดอะค่ะ แล้วให้ขึ้นข้อความว่าอะไร คุณนุ๊กก็จะพิมพ์ว่าใส่รหัสเข้าสอบผิดกรุณาพิมพ์อีกครั้ง พิมพ์รหัสอีกครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ส่วนของรหัสเข้าสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะแบ่งให้เป็นส่วนที่สองก็จะเป็นเพิ่มส่วนนะคะ ครูนุ๊กจะแยกเป็นส่วนๆเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนของข้อมูลผู้ตอบ หรือว่าข้อมูลของผู้ทำแบบทดสอบนะคะ ก็คือมาที่ตรงสี่เหลี่ยมสองอันตรงนี้คำว่าเพิ่มส่วนนะคะ กดไปเลย ก็จะได้ส่วนที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูล ผู้ตอบ แล้วเราก็มากดเพิ่มคำถามนะคะ ตรงเครื่องหมายบวก เพิ่มคำถามตรงนี้นะคะ เราก็จะได้คำถามเลย อาจจะเป็นอันที่หนึ่ง คำนำหน้าชื่อ ก็จะเป็นเด็กหญิง เด็กชาย อันนี้ครูนุ๊กใช้เป็นแบบหลายตัวเลือกนะคะ แล้วก็กดจำเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มชื่อสกุล ตรงนี้จะเป็นคำตอบแบบสั้นนะคะ ตัวนี้ครูนุ๊กจะเลือกเป็นคำตอบแบบสั้น แล้วก็กดจำเป็น แล้วก็กดเพิ่มคำถามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นระดับชั้น แล้วก็ป สามทับหนึ่ง ป สามทับสองแบบนี้นะคะ แล้วก็กดจำเป็น เมื่อเราทำเป็นส่วนที่สองก็คือข้อมูลผู้ตอบเรียบร้อยแล้ว คุณนุกก็จะเพิ่มกดเพิ่มส่วนตรงนี้นะคะที่เดิม แล้วก็จะเป็นส่วนที่สาม ส่วนที่สามจะเป็นข้อสอบนะคะ ส่วนที่สามจะเป็นส่วนของข้อสอบ ปลายภาค หนึ่งทับสองห้าหกสี่ เดี๋ยวคุณนุกจะยกตัวอย่างข้อสอบแค่หนึ่งข้อก็พอนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อใด เป็นจำนวนคู่ ยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สอง สอง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็กดจำเป็นนะคะหลังจากที่เราสร้างแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปตั้งค่าแบบทดสอบนะคะ ไปที่คำว่าการตั้งค่านะคะ แล้วก็มาเปิดปุ่มให้ตรงนี้เป็นสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นการทำแบบทดสอบนะคะ เป็นการตั้งค่าให้เป็นแบบทดสอบ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยววันนี้คุณนุกจะเลือกเป็น เผยแพร่คะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบนะคะแล้วก็ส่วนคำถามที่ตอบถูกคำถามที่ตอบผิดตรงนี้ใครจะเปิดก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้คุณนุกจะขอไม่เปิดนะคะ เพื่อที่จะค่อยไปเฉลยนักเรียนอีกทีนะคะ ส่วนค่าคะแนน ผู้ตอบจะเห็นคะแนนเต็มและคะแนนที่ได้รับสำหรับคำตอบแต่ละข้อ ตัวนี้เราสามารถเปิดได้หรือไม่เปิดก็ได้นะคะ ส่วนคะแนนเต็มเริ่มต้นของคำถามตรงนี้เราก็สามารถใส่ได้ เดี๋ยวคุณนุกจะใส่หนึ่งคะแนนไว้ก่อนนะคะ สำหรับต่อไปการตอบกลับนะคะ กดลูกศรลงเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ คุณครูสามารถรวบรวมที่อยู่อีเมลได้ หรือว่าจะไม่รวบรวมก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณนุกจะไม่รวบรวมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ส่งสำเนาคำตอบให้ผู้ตอบ คุณนุกจะปิดนะคะ แล้วก็อนุญาตให้แก้ไขคำตอบ ตรงนี้ก็จะปิดนะคะ ส่วนจำกัดให้ตอบกลับได้เพียงหนึ่งครั้ง ตรงนี้คุณนุกจะเปิดนะคะ หนึ่งอีเมลจะตอบได้เพียงหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปการนำเสนอสำหรับการนำเสนอตรงนี้ของคุณนุกมีสามส่วนใช่ไหมคะ ข้อสอบคุณนุกก็จะเปิดตรงคำว่าแสดงแถบความคืบหน้าให้นักเรียนทราบได้ว่าตอนนี้คืบหน้าไปจนถึงหน้าไหนแล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับสลับเปลี่ยนลำดับของคำถามตรงนี้สามารถเปิดได้หรือไม่เปิดก็ได้นะคะ ถ้าคุณครูท่านใดอยากให้สลับคำถามก็สามารถเปิดได้นะคะ ต่อไป ข้อความยืนยัน เราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว ตรงนี้คุณนุ๊กก็จะเอาตัวนี้เลย หรือว่าถ้าใครต้องการข้อความยืนยันอื่นก็สามารถกดแก้ไขได้เลยนะคะ แสดงลิงก์เพื่อส่งการตอบกลับอื่น อันนี้ก็ไม่มีนะคะ ดูสรุปคำตอบ ตรงนี้ถ้าใครต้องการก็สามารถเปิดได้เลย ต่อไปค่าเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณนุ๊กจะกดลงมาค่าเริ่มต้นของแบบทดสอบ รวบรวมอีเมล โดยค่าเริ่มต้น เราจะให้รวบรวมอีเมลไหม ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องเปิดนะคะ ต่อไปค่าเริ่มต้นของคำถาม นำการตั้งค่าไปใช้กับคำถามใหม่ทั้งหมดก็คือกำหนดให้จำเป็นต้องตอบคำถามโดยค่าเริ่มต้น ตรงนี้เราจะเปิดนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเฉลยคำตอบได้นะคะ เมื่อเราตั้งค่าครบหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะบันทึกให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดบันทึกนะคะ แล้วเราไปที่คำถามนะคะ แล้วเราก็จะมาดูตรงด้านล่างตรงนี้ เราก็จะมาเฉลยคำตอบนะคะ กดตรงคำว่าเฉลยคำตอบ แล้วก็จะให้เป็นหนึ่งคะแนน เราก็มากดคำตอบที่ถูกนะคะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ แค่นี้เราก็สามารถเฉลยคำตอบได้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดลองทำข้อสอบดูนะคะว่าการใส่รหัสเข้าสอบเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปกดที่คำว่าส่ง แล้วก็ไปที่ลิงก์นะคะ แล้วก็ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลง คัดลอกลิงก์ เดี๋ยวคุณนุ๊กจะลองวางดูนะคะเมื่อเราเข้ามาในข้อสอบปลายภาคก็จะขึ้นลักษณะนี้นะคะ อันดับแรกเลยเขาจะให้เราใส่รหัสเข้าสอบนะคะ คุณนุ๊กก็จะใส่รหัสเป็น สมมุติว่าก่อนอื่นเดี๋ยวคุณนุ๊กลองใส่รหัสผิดดูก่อนนะคะ หนึ่ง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  แล้วกดถัดไปนะคะ เขาก็จะขึ้นคำว่าใส่รหัสเข้าสอบผิด กรุณาพิมพ์รหัสอีกครั้ง ก็เป็นข้อความที่คุณนุ๊กได้ตั้งไว้นะคะ ต่อไปคุณนุ๊กก็จะกด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกดคำว่าถัดไป ก็จะสามารถเข้ามาในข้อสอบปลายภาคของเราได้นะคะ สำหรับการสร้างรหัสเข้าสอบในวันนี้ ถ้าคุณครูท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้คุณนุ๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube คุณนุ๊กสอนเลขด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ